เอามาครับมาวันนี้ขวดน้ำกระดาษทำไงก็ได้ ให้วางปุ๊บ แล้วอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวนะมาลองดูนะครับว่าจะไงต่อ มาแล้วใช่ไหมครับมาแล้วโอเค อ่ะมาลองดูว่าจะทำไง เอากล่องสุ่มไปอันหนึ่งนะครับ เอาให้เขาเห็นด้วยจะทำไงบ้าง
พับไปเป็นสองอัน
มาพับแล้วลองดูนะครับ ลองดูสิทีนี้ ได้ไหม ยังไม่ใช่ อ่ะแก้ปัญหาอีก ทำไงดี ไม่ได้อีกแล้วอ้าว
อ๋อ รู้แล้ว
ลองดูทีนี้ ไม่ได้ต้องอยู่ข้างบนต้องอยู่ข้างบนอ่ะ ต้องอยู่ข้างบนนะครับต้องให้มันลอยอยู่ข้างบนนะครับ ทำยังไงเร็วๆคิดเลย
อ๋อ
ลอง
หนูต้องพับเหมือนที่หนูเล่น
ดูสิ ลองดูนะครับครับยังไงนะครับตอนนี้ขวดน้ำหนักมากเลยนะถือว่ามีน้ำหนักนะครับ
พับเป็นแบบเหมือนที่สมัยก่อนเล่น
ลอง
ที่มันเป็นพัดๆ ลองดูว่าทีนี้ว่ามันจะได้ผลไหม ลองดูนะคะ
ลองดูนะครับน้ำหนักน้ำอันนี้มี น้ำหนักอยู่นะครับถือว่ามีน้ำหนักอยู่นะครับมีน้ำหนักอยู่นะ
เอ้ยไม่ใช่นะคะ
วันนั้นมีน้ำหนักอยู่นะครับ ลองดูนะครับทำไงต่อ
นี่เห็นไหมเป็นพัดเลย
แล้วไงต่อลองดู ดูซิว่าจะถ่วงน้ำหนักได้หรือเปล่า มาชมกันดูครับ1 2และ
อ๋อเอามาอันนี้เราต้องตั้งขวดน้ำให้ดีๆนะ
วางอยู่เลย ผ่านแล้วนะครับเรียบร้อย ไปกล่องหนึ่งเลยครับเรียบร้อยครับ